สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ คลิปนี้ก็เป็น EP 2 เนาะ เกี่ยวกับ YouTuber ทำไมห่างหายหมดไฟปิดช่องหนี ก็จะมา เล่าถึงสาเหตุ ที่ หลักๆสำหรับ YouTuber อย่างกลุ่มพวกเราเนาะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับ YouTuber ช่องใหญ่ๆที่เขาปิดช่องล่ำลาวงการไป หลายช่องนะครับ เราเอาสาเหตุของ YouTuber ช่องเล็กๆอย่างพวกเรานี่แหละมาเล่าสู่กันฟัง Nai phon ดูเลยก็ไม่ได้มาสอนนะครับไม่ได้มาสอนเอาประสบการณ์จริงมาเล่าให้ฟังว่าทำไมพวกเรา ทำช่อง แล้วก็เลิก ปิดช่อง หมดไฟเบื่อขี้คร้าน ไม่อยากทำต่อแล้ว แล้วก็มีเหตุผลในหลายเหตุผลที่ หลายท่าน สรรหามาที่จะ อ้างในใจตัวเองว่าฉันไม่ทำต่อแล้วไม่อยากจะทำแล้ว YouTube เนี่ย มันทำยากเหลือเกิน จริงๆมันก็ยากนะครับผม ที่มาทำคลิปนี้ขึ้นมาเป็น EP 2 เพื่อกระตุ้น ให้เพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนทำต่อนะครับทำต่อไป บางท่านทำเพื่อ สนุกสนานเพื่อ เป็นบันทึกความจำ ของครอบครัวหรือว่าของตัวเอง ก็ว่ากันไปทำอย่างไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่จะทำเพื่อ หารายได้เสริม เป็น YouTuber มืออาชีพ เราก็ต้อง ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขช่องเราไปเรื่อยๆหาแนวทางคอนเทนต์ใหม่ๆ มานำเสนอ ก็ ไม่ควรย่ำอยู่กับที่นะครับผม เพราะว่ากว่าจะได้1คลิป กว่าจะได้1เหรียญเนี่ยมันยากนะครับ มันยากยังไงเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับเราก็จะมาดูเครื่องมือของ YouTube นี่แหละ ไม่ต้องให้ใครมาสอนว่า YouTube นี่แหละสอนเราอ่ะเขามีเครื่องไม้เครื่องมือมีฟีเจอร์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆวิเคราะห์ประมวลให้เราทุกคลิปนะครับประมวลให้เราทุกคลิป มันก็อาจจะซ้ำอันเดิมหน่อยนะครับแต่ก็อยากให้ทุกท่าน ที่อยากจะทำช่องต่อให้มาดูนะครับบางท่านก็ทราบแล้วก็ผ่านถ้าไม่ทราบก็มาชมนะครับ Nai phon ก็มีอยู่2ช่องนะครับช่องสนามไม่ดู Nai phon อีกช่องหนึ่ง นะครับเข้ามาที่สตูดิโอหน้าบ้าน นะครับ นี่คือช่องในสรรหาไม่ดู Nai phon เนาะ Nai phon มีอีกช่องหนึ่งท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็เข้าไปดูเข้าไปชมติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Nai phon ด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่2ของ Nai phon เปิดมา ก็ปีกว่าๆอย่างที่ Nai phon บอกนะครับ ทำไมมันเป็นอย่างนั้น Nai phon เพราะว่ามันยากครับผม ท่านที่ทำคลิป ที่มียอดวิวหลักร้อยอะนะครับ ที่มียอดวิวหลักร้อยนะเดี๋ยวมาดูยอดวิวหลักร้อยด้วยกันว่ามันได้กี่เหรียญ หรือว่าวิวที่ไม่ถึงร้อยมันได้เท่าไหร่นะครับมันยากนะครับผม มันก็ยากเดี๋ยวมาดูนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับนี่ครับคลิปนี้ ยอดวิว79วิวนะครับ ถ้าเราจะดูว่า มันได้เท่าไหร่คนดูยังไงเราก็กดเข้าไปตรงนี้ครับเนี่ยครับ ระยะเวลาดูโดยเฉลี่ย 4.58 นาทีเนาะกดเข้าไปดูครับ นะครับนี่ครับ79วิวนะ การเข้าถึงเราก็กดดูตรงนี้นะครับให้ YouTube สอนเรา เขาจะบอกว่าเข้าถึงยังไงมีคนกดยังไง วิดีโอแนะนำ 46% อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมี ฟีเจอร์นะครับ การมีส่วนร่วมก็คือคนที่เข้ามาชมเรานะครับ ชมกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เนาะ ผู้ชมมาจากไหนก็ดูตรงนี้ครับดูผู้ชมนะครับ แต่ที่สำคัญคือรายได้เนี่ยครับผมนี่ครับ79วิวได้ 0.10 นะครับเห็นไหมครับ ไม่ถึง100วิวนะเนี่ย นะครับเอามาดูถ้าเกิดคลิปที่ถึง100วิวครับเอาคลิป100วิวเอาว่าคลิปนี้700วิวเนาะ770วิวนะครับ เราเข้าไปดู จดตรงนี้นะครับเข้าไปดูภาพรวมของเราเราไปดูรายได้เลยนะครับเอารวบลัดเลยนะครับ รายได้ 0.21 เหรียญ กี่วิวครับเนี่ย นะครับ700นะครับ700กว่าวิว นะครับ775 ครั้งในการรับชมเนาะเข้าไปดู775 ครั้งนะครับเข้าไปดูรายได้นะครับ 0.21 เหรียญนะครับไม่ถึงเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราทำคลิปวิดีโอไม่ถึง100วิวเนี่ย นะครับหรือว่าไม่ถึง1,000วิวเนี่ย มันจะไม่มี ผลกับช่องเรามากมายหมายถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องรายได้เนี่ยมันได้มีน้อยนะครับ ถ้าเราทำได้100วิวหรือต่ำกว่า100วิวอย่างน้อย เราต้องทำ10 คลิปนะครับถึงจะได้1,000วิว นะ1,000วิวนะครับ1,000วิว YouTube ก็จะคำนวณให้เรานะครับ1,000วิว นี่เห็นไหมครับเวลา YouTube เขาคำนวณเงินให้เราเนี่ยเขาบอกว่า รายได้ต่อการแสดงผลนี่ครับราคานะครับต่อ 1,000 ครั้งนะครับ นี่ครับต่อ 1,000 ครั้งนะครับ2อันเนี้ยนะครับ มันถึงจะได้ เห็นหน้าเห็นหลังเป็นเหรียญนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ยังไม่ถึงเหรียญเห็นไหมครับเนี่ย <laughs> นะครับ เท่าไหร่700กว่าวิวไม่ถึงเหรียญนะ ไม่ถึงเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับมาดูต่อนะครับ ครับมาดูต่อครับมาดู 1,500 วิวครับ 1,500 วิวเนาะ 1,500 วิว นะครับเราก็มุ่งไปที่รายได้เลยนะครับอย่างอื่นเราก็ว่ากันทีหลัง เข้าไปที่รายได้ได้ 0.44 นะครับ ไอ้รายได้ ต่อ อันนี้ 1,500 วิวเนาะต่อ 1,000 วิวเนี่ย มันไม่ได้มาตรฐานแบบนี้นะครับบางท่าน ก็มีได้เหรียญมากกว่านี้ มากกว่า 0.44 นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ชม ดูโฆษณาเราจบไหมกดข้ามไหมผู้ชมมาชมจาก ที่ไหน มาจากอเมริกาญี่ปุ่น หรือมาจากไทยจากลาวนะครับก็ไอ้ค่าเหรียญที่มันที่ YouTube กำหนดให้เราเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละคลิปเนี่ย ยอดเหรียญที่ YouTube ให้เราหรือว่าคิดให้เราเนี่ย อันนี้เป็นยอดที่ดิบๆก็คือยอดค่าโฆษณาที่บริษัทเขาให้กับ YouTube ได้เท่านี้นะครับผม เขาคิดให้เท่านี้ หลังจากที่ YouTube หักค่าใช้จ่ายเราก็จะได้เท่านี้นะครับ อันนี้ 1.25 พอ YouTube หักค่าใช้จ่าย 1,500 วิวก็เหลือ 0.29 นี่ครับมันก็จะเป็นที่มาของเหรียญที่เราจะได้สุทธิคือตรงนี้ มันยากครับมันยากนะครับผม มันก็เลยทำให้นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ YouTuber หมดไฟ ปิดช่องไม่ทำนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปเยอะๆนะครับคลิปเยอะๆหน่อยเอาสัก หลักหมื่นเนาะเอา 25,000 อย่างนี้ครับ 25,000 นะครับเราก็เข้าไปดูรายได้เลยนะครับ คือมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ YouTuber เราห่างหายเลิกทำ 25,000 ได้13เหรียญ.46 นะครับ ก็ ราคาประเมินก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่าโฆษณาเนี่ยค่าโฆษณาดิบๆที่ YouTube ได้แล้วก็แบ่งให้เราหักค่าใช้จ่ายเมื่อแต่เหลือเท่านี้ก็จะเป็นเงินเท่านี้เนาะ13เหรียญ.46 เนี่ย 25,000 วิวนะเนี่ย นะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่Nai phonบอกว่า YouTuber เราเนี่ยท้อหมดไฟ ไม่อยากจะทำนะครับ ที่เอามาพูดนี่ไม่ใช่มาอวดบ้างนะครับ เอามาเล่าให้ฟังเพื่อให้ทุกท่าน นำไปต่อยอดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ยอดวิวเราถึงจะเยอะเพราะว่ามันเหนื่อยนะทำคลิปเนี่ย ก็จะได้1เหรียญเนี่ยถ้าวิวท่านไม่ถึง100วิวเนี่ย100ครั้ง การรับชมนี่100ครั้งเนี่ย สมมติว่าท่านทำได้ คลิปละ100วิวใช่ไหม ถ้าท่านจะได้1,000วิวให้ YouTube คิดตังค์ให้เนี่ยอยากจะได้1เหรียญเนี่ยท่านต้องทำ100ครั้ง100คลิปมาพูดง่ายๆทำตั้ง100คลิป ก็จะได้1,000ครั้ง นะครับเพราะว่าคลิปเราวิวไม่ถึง100หรือว่าถึง100ปะปนกันเฉลี่ยกันไปนะครับ มันก็จะทำให้เราเหนื่อย นะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ YouTube ปิดช่องหนีเบื่อหมดไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปที่ยอดวิวเยอะๆนะครับ ยอดวิวเยอะๆนะครับ Nai phonไม่ได้มาอวดนะเอามาเล่าให้ฟัง เพื่อทุกท่านนำไปเป็นแนวทางต่อยอดว่าเราจะทำยังไง ถึงจะได้นะครับถ้าเราจะเป็น YouTuber สายอาชีพนะครับ เราจะทำยังไงให้คลิปเรา มีคุณภาพแล้วมีคนข้างนอกมาดูเยอะๆนะครับจริงอยู่คนข้างนอกเนี่ย นะครับคนข้างนอกเนี่ย จะดูแบบ <coughs> ดูข้าม นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูยอดวิวเยอะๆยอดวิว Nai phonก็ สรรหาไม่ดู Nai phonก็ได้วิวเยอะ เพราะคลิปนี้นะครับ 273,000ใกล้จะ 300,000แล้วมีคลิปเดียวเนาะ ยอดเหรียญที่ YouTube หักค่าใช้จ่ายให้เราแล้วได้92เหรียญจุด10 เซนต์นะครับ 200,000 กว่า นะครับได้92เหรียญนะครับไม่แปลกเลยคนที่ทำยอดวิวได้สูงๆเขาได้เงิน เดือนละ 20,000 30,000 เดือนละ 50,000 นะครับ ก็คือยอดวิวต้องประมาณนี้ครับ มันยากครับกว่าจะได้อย่างนี้นะครับ กว่าจะได้แบบนี้มามันยาก นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ YouTuber เลิกหมดไฟ ไม่ทำต่อนะครับเพราะว่ามันได้เหรียญยากนะครับ Nai phonไม่ได้มาพูดให้ทุกคนท้อนะครับ เราก็มาดู การเข้าถึงส่วนมากก็จะเป็น YouTuber ไม่ใช่ YouTuber ผู้ชม ที่อยู่ข้างนอก คือผู้ชมที่ไม่ได้ทำ YouTube ด้วยกันแบบพวกเราเนี่ยมาชมพวกเรา พฤติกรรมการดู YouTube ของคนข้างนอกเนี่ยเขาก็อยากดู นะครับอยากดูแต่เนื้อหาของคลิปวิดีโอ พอโฆษณาขึ้นมาถ้าข้ามได้เขาจะกดข้าม นะครับ จะแตกต่างจากพวกเราที่ทำช่องด้วยกันเนี่ย ก็จะดูโฆษณาให้กันจบนะครับส่วนมากก็จะดูให้กันจบนะครับ แล้วก็เป็นตัวแปรว่าดูมาจากไหน ดูจากประเทศไทยดูจากญี่ปุ่น ดูจากทางยุโรป ค่าโฆษณาที่จะแปลมาเป็นรายได้ตรงนี้มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับค่าโฆษณาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม นั่นแหละนะครับผม มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้พวกเราเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่อยากจะทำต่อท้อถอยนะครับ นี่ครับนี่ มาดูวิเคราะห์ YouTube เขาบอกว่า ราคาต่อการแสดงผล 1,000 ครั้งนี่ หลังจากไอ้นี่ยังไม่หักค่าใช้จ่าย YouTube คิดให้เรา 2.30 ต่อ 1,000 วิวนะครับ 2.30 เหรียญต่อ 1,000 วิวนะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่าย 270,000 วิวเนี่ย YouTube หักให้เราแล้วเขาคิดให้ 0.34 1,000 วิวเท่ากับ 0.34 นะครับ ก็จะเป็นยอดนี้ครับหักแล้ว อันนี้ยังไม่หักเนาะ ต่อ 1,000 ครั้ง หักแล้วก็จะเป็นยอด เป็นจำนวนเท่านี้ 0.34 ต่อ 1,000 วิว ไม่ถึง 1 เหรียญด้วยซ้ำนะ ต่อ 1,000 วิวไม่ถึง 1 เหรียญเลยเนี่ย 0.34 รวมแล้ว 270,000 วิวเนี่ยได้ 92.10 เหรียญนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ YouTuber เรา พวกกลุ่มพวกเรานะครับ ที่แบบ ท้อไม่อยากจะทำต่อนะครับ Nai phonเอาตัวอย่างมาให้ชม ในคลิปนี้ไม่ได้มาอวดมาอ้างนะครับ เอามาให้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ไปต่อ เอามา ให้ดูเพื่อให้ทุกท่าน มีแรงผลักดัน มีแรงกระตุ้นไปต่อยอดว่าเฮ้ย จะอยู่แบบเดิมมันไม่ได้แล้วนะ ถ้าเราจะทำอาชีพ YouTuber หารายได้ จาก YouTube นี่ครับมันถ้า ยอดวิวเราน้อยๆมันก็จะไม่ไหวนะครับ มันจะไปต่อไม่ไหว มันก็จะทำให้เราขี้เกียจ ไม่อยากจะทำต่อนะครับผม ไม่อยากจะทำ คลิป ไม่อยากจะทำช่องต่อไปนะครับ ฉะนั้นพวกเราก็จะอยู่กับที่นะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ นะครับเว้นแต่ว่าท่านทำแล้ว ฉันไม่ได้ว่าหวังรายได้อะไร ฉันทำเพื่อความสนุกสนานพี่ Nai phon ทำเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำนี่นั่นก็ว่าไป อันนั้นไม่เป็นไรทำอย่างไรก็ได้ จะลงไม่ลงจะถ่ายอะไรมาก็ไม่เป็นไรครับทำไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะทำเป็นอาชีพหรือเอาเงินจาก YouTube เราก็ต้อง หมั่นศึกษาขยัน ทดลองทดสอบปรับเปลี่ยนปรับแก้ช่องเราไปเรื่อยๆนะครับ อย่าอยู่กับที่นะครับ หรือถ้าดีท่านมีสินค้าขายที่จะมาขายในช่องท่านก็เอามาขายนะครับ เอามาขายเพื่อเพิ่มรายได้นะครับ แต่ถ้าเราจะทำสนุกสนานทำเป็นความทรงจำเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดู ให้เอาไว้ให้เราดูตอนอายุมากขึ้นก็ได้ แบบนั้นเราจะทำอย่างไรก็ได้นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ Nai phon นำมาเสนอเพื่อให้ทุกไปต่อ ให้ทุกท่านไปต่อด้วยกันแล้วไปต่อยอดปรับแก้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านอย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ สรรหาไม่ดู Nai phon ด้วย Nai phon มี2ช่อง ขอบคุณมากทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ